คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆ ช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่าน ผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับ ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วย ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
สวัสดีครับ คุณเป็นแขกที่ได้รับการแนะนำมาจากคุณวิลสัน ผมขอดูหนังสือเดินทางของคุณก่อนได้ไหมครับ ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา พระเอกก็ได้ยื่นหนังสือเดินทางปลอม ที่พระเอกได้สั่งทำมาในราคาห้าสิบหยวน ก่อนที่พระเอกจะเดินทางมาที่นี่ เอ่อ ชื่อของคุณคือ ผมมีชื่อว่าเฉินหยาง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เดินทางมาจากประเทศฮ่องกงครับ คุณพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมากเลยนะครับ สำเนียงของคุณก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีมาก คุณเคยเดินทางไปอังกฤษบ้างหรือเปล่าครับ ผมเดินทางไปที่นั่นเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง พอดีว่าผมเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันที่จริงแล้ว พระเอกมันไม่ได้ตอบว่ามันเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะขอรับ แต่ว่าแอดไม่บอกว่ามันเป็นแฟนบอลอะไร เพราะแอดแฟนแมนยู แอดก็เลยตอบแบบนี้ไปนะครับ ฮ่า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 เราทุกคนเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยินดีต้อนรับเข้าร่วมการเดินทางในครั้งนี้นะครับ คุณเฉิน แต่ว่าก่อนที่จะออกเดินทาง ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะบอกกับคุณก่อน คุณเพียงแค่จ่ายเงินเพื่อเดินทางไปกับเราเพียงเท่านั้น และเราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำและผลที่ตามมาของคุณระหว่างเดินทางในครั้งนี้ ดังนั้นเมื่อเครื่องบินลำนี้ลงจอดที่ อี บี ซี พวกเราทั้งสองจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป แน่นอนครับ ผมแค่จะนั่งเครื่องบินไปพร้อมกับคุณเพียงเท่านั้น ฮะ สรุปว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นเพียงแค่มือใหม่สินะ นักปีนเขาที่มีประสบการณ์ พวกเขาจะรู้ดีว่าไม่ควรใช้แบตเตอรี่อย่างสิ้นเปลืองแบบนี้ เนื่องจากมันไม่ง่ายเลย ที่จะได้ชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อคุณเดินทางไปถึง อี บี ซี รูปร่างก็ผอมบาง ดูไม่แข็งแรงเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวเขาไม่เหมือนนักปีนเขาเลยสักนิด รูปร่างของเขาน่าจะต้องไปเดินห้าง และทำไมเขาถึงมาที่ อี บี ซี นี้กันนะเนี่ย คงจะได้ยินชื่อเสียงของการปีนเขาเอเวอเรสต์ แต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ถึงอันตรายของยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้สินะ เฮ้อ ช่างน่าสงสารผู้ชายคนนี้จริงๆ สวัสดีครับ พอดีว่าผมรู้สึกคุ้นเคยกับหน้าตาของคุณมาก ขอโทษทีนะครับ ชื่อเล่นของคุณมีชื่อว่าฮัมมิ่งเบิร์ดหรือเปล่าครับ ใช่แล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะเคยอ่านนิตยสารของฉัน โอ้โห จริงด้วยสินะครับ ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะเนี่ย เออเออขอบคุณมากค่ะ นิเวีย ชื่อฮัมมิงเบิร์ดนี่ ต่อมากลายเป็น codename ของนีเวีย เพื่อระลึกถึงลากัส พี่สาวของเธอที่ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ในชีวิตที่แล้วของฉัน วันพรุ่งนี้ ครอบครัวของไดวอนฮิลทั้งหมดจะเสียชีวิต และเธอจะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เหลือรอดในครอบครัว ในชีวิตที่แล้ว เรื่องราวของฉันกับฮัมมิงเบิร์ดเริ่มต้นแบบนี้ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมคริสตศักราช สองพันเอ็ด ณ หน้าผาลอบเซ่ ทุกคน สู้ๆนะ พวกเราตอนนี้เกือบที่จะถึงจุดปีนผากันแล้วล่ะ ค่ะ สู้ๆ มีดยาวเล่มนี้ ฉันอุตส่าห์ทำมันขึ้นมาเอง ในที่สุดวันนี้ก็มีประโยชน์สักที <laughs> ไอ้ตาแก่ก็ได้ตัดเชือกของพ่อแม่ฮัมมิงเบิร์ด ไม่นะ พี่ นั่นพี่กำลังจะทำอะไร อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> ทำอะไรนะเหรอ ก็ฆ่าพวกแกสองคนยังไงล่ะ หลังจากที่พวกแกตายแล้ว มรดกทั้งหมดในตระกูลของแก ก็จะตกเป็นของฉันคนเดียว <laughs> ไม่นะ คุณพ่อ คุณแม่ <laughs> ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดนั้น ฉันจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวของพวกเธอทุกคนแยกออกจากกันไงล่ะ <laughs> คุณลุง หยุดเถอะนะ อย่าทำแบบนี้เลย นีเวีย น้องสาวสุดที่รักของพี่ มีชีวิตต่อไปนะ พี่ โธ่เอ้ย ไอ้นางผู้หญิงแพศยา ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ อย่ามาลากกูตายไปกับพวกแกด้วยสิวะ นีเวีย มีชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะ ไม่นะ พี่สาว สองเดือนต่อมา เรียบร้อยแล้วนะครับ แก แกพรากทุกอย่างไปจากฉัน คฤหาสน์หลังนี้เป็นความทรงจำหนึ่งเดียวของฉันที่เหลืออยู่ แก แกจะขายมันทำไม แกมีสิทธิ์อะไร ถึงมาขายบ้านของฉันกันฮะ อ้ว โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนฆ่ากัน มีการฆ่ากันแล้ว หลังจากนั้นฮัมมิงเบิร์ดก็ได้ถูกจับ เข้าไปได้แล้ว ฉันได้ยินมาว่า เธอเป็นลูกสาวของตระกูลที่ร่ำรวยมากเลยสินะ ฉันมั่นใจได้เลย ว่าผู้คุมที่นี่จะต้องชอบเธอมากแน่ๆ <laughs>
โดนว่าจ้างให้มาฆ่าผู้คุมเพียงแค่คนเดียว ฉันได้รับงานมอบหมายที่ระดับต่ำเช่นนี้มาได้ เฮ้อ ต่อไปในอนาคต ฉันไม่มีทางรับงานแบบนี้แน่ มันเสียเวลาเกินไป
เอาเลย ที่รัก ร้องครวญครางไปสิ ร้องครวญครางอย่างเจ็บปวด <laughs> โอ๊ย แก แก แกเป็นใคร แก แก น้อย
ไอ้ผู้คุมสารเลว แก แกทรมานฉันมาหกปีเต็ม แกทรมานฉันมาหกปีเต็ม แก แกทำอะไร แกรู้ไหมฉันทรมานแค่ไหน เออเออ อา ใจเย็นๆ เอาเสื้อนี้ไปใส่ก่อนเถอะนะ
คุณมีชื่อว่าอะไรหรอ
ขอโทษทีนะ ฉันบอกเธอไม่ได้
อืม ไม่เป็นไร ฮัมมิงเบิร์ด ฮัมมิงเบิร์ดคือชื่อของฉัน
ในชีวิตนี้ เธอจะไม่เป็นฮัมมิงเบิร์ดอีกต่อไป แต่จะเป็นเธอ นิเวีย